คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาสำหรับวันนี้มาอยู่กับผมในช่วงบ่ายแก่ๆนะครับ กับช่วงเวลา jackpot time นะ มาอีกแล้วนะครับผม อ่ะ เห็นรูปแบบนี้รู้ดีเลยว่าทำไมผมถึงมาอยู่หน้าแมวนะ นี่นะครับ มีแต่แมวทั้งนั้น นะ บอกเลยเนี่ย แต่ผมบอกแล้วว่าผมมาลุยไปก่อนแล้วนะตั้งแต่ต้นๆเลยนะ ที่เขาแจ้ง นะครับ อ่ะคุณจ้างมันเตอร์แจ้งเข้ามาคือบ่าย 3:05 นาทีถึงบ่าย 40 นาทีนะครับ เป็น3เกมฮิตมาเลยนะ สาวถ้ำพูดจิ๋วแมว แล้วก็กาแล็กซี่นะครับ ผมไปจัดสาวถ้ำมาละ เริ่มต้นชั่วโมงเลย บอกเลยเสียภายในไม่ถึงนาทีอ่ะ หมดปุ๊บ พอเขารีวิวแมวเข้ามาผมเลยมาจัดต่อนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ลูกรักคนนี้กัน มาย้ำเมื่อวานก็จัดไปที แต่วันนี้มาอีก อ่ะ ทุนเหลือ 84
Okay.
เป็น8เหมือนเดิม แต่สาวถ้ำนี่โหดจริงนะทุกคน คือแบบถ้ามันให้มันก็โบ๊ะบ้านะ แต่ถ้ามันไม่ให้อ่ะ คือแป๊บเดียวหมดจริงๆนะ <laughs> อันนี้ก็ เอ้ย กำลังจะบอกว่าจะหมด โอ้255เอ้ย225โอ้ โอเค โบ๊ะเดียว เสียวทั้งซอย ยังไง ต่อไปนะครับผมขึ้นเบส12เลยนะ
Okay.
ยังไงเพื่อน นะ อุ๊ย ลูกเจดอกนี้16 บาท สวยครับ ยังไง อุ๊ย ได้คิวต่อโคมไหม อุ้ย โอ้ <laughs> เริ่มถดถอยนะ ทุนเริ่มเหลือ100 กว่าบาท ยังไงพวก อุ้ยได้10เอมาต่อ สวยครับ อุ้ย เข้าปั้น อุ้ย มาดี แต่ลายดีมากนะทุกคน แต่บอกไว้ก่อนเกมแมวอ่ะ ถ้าแมวมาดีฮะ ถ้ามันจ่ายด้วยนะ แต่ถ้า แมวไม่มา ถึงมันจ่ายแต่มันก็จะได้น้อยนะครับ เพิ่มไปเบ็ดยี่ ลองลุ้น ลองสู้ ยังไง อุ้ยไอ้สัตว์ อุ้ย ยังได้10เข้าปั้น อุ้ย เอมา เอ สวยครับ 32 ยังไงต่อ แซลมอน เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ย เด้งกลับมา200กว่า ยังไง สวยครับ อุ้ย เจ เดี๋ยวนี้เจมาดีนะ เจมาสวยนะ 2 รอบแล้วที่เห็นมัน จ่ายแบบนี้ โอ้โห เงียบ ไม่จริง <laughs> เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เคได้ สวยครับ ยังไงต่อ ไม่ ยังไงครับ โอ้ย โอ้ย เหลือ20 บาท ไอ้เหี้ย อุ้ย เจอีกแล้ว เจแบบนี้3 รอบ เอเจ มาดิ ยังไง อุ้ย scatter 1อุ้ย เอ เคมา โอ้ย ไอ้เหี้ย จะฆ่าก็ฆ่ากูซะ เคได้ สวยครับ สา เอ้ย ไม่ใช่สาลาย โคมกับแซลมอน คิวมา อุ้ย ยังได้ พัด เคคิว โอ้ย ดูดิ มาดิ มา อุ้ย มา คิว เจลงมา โอ้โห เค ขอนะ ยังไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ย ขอปุ๊บเข้าปั๊บ เขาฟรี bet ยี่นะ ถ้าถึงพัน ไป <laughs> นะ เพราะว่ารอบนี้เข้ามารอบแรกของวันเลยนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ดีเราเสียสาวถ้ำไปแล้วนี่หว่า ไม่ใช่เปิดดวงแรกแล้ว อ่ะ save ทุนไว้หน่อย ได้สักพัน 1,500ก็ไปละ น่าบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เกมมันแข็งอยู่นานไม่ได้นะอู้700แล้ว544ยังไงพวก อีก3ที อุ้ย ยังไง อุ้ย สาลายสวยครับ ไอ้เชี่ย 4,000 เฮ้ย โอ้โห 5,088 เปิดเดียวเสียวหังซอย 5,732 บาท พอ โอเค เปิดเดียวหนี นะครับนะ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าไม่รอดแล้วนะ เหลืออีก3รอบนะครับนะ3ฟรี โอ้ นึกว่าไม่จ่ายอะ สุดท้ายมาโบ๊ะสุดท้ายนะทุกคน ก็ ก่อนจากไปนะครับ เดี๋ยวผมฝากกลุ่มไว้หน่อยนะสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Jackpot Time นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เป็นคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ เป็นคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับผม แล้วก็หากใครที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับรอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ